สวัสดีนะคะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มหัวใจ ในวิดีโอ TikTok กันนะคะ เพื่อนๆท่านใดอยากได้ยอดหัวใจเพิ่มนะคะ ให้บริการนี้เป็นตัวช่วยกันไปได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ Google นะคะ พิมพ์คำว่า เค เอ็ม ขีด โซเชียล หรือกดพาลิงก์ กันมาได้เลยนะคะ
เว็บไซต์ เค เอ็ม โซเชียล จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว และบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ ในตัวแพลตฟอร์มมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube ไอ จี TikTok Twitter Telegram นะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ เป็นบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยบริการเพื่อนๆด้วยนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีประสบการณ์มากกว่า สิบ ปีเลยนะคะ จึงเชื่อมั่นได้เลยว่าเป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลย เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งาน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งาน อีเมล รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมติ๊กตรงนี้นะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google กันได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว เคยเข้าใช้งานกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับได้เลยนะคะ กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ เค เอ็ม โซเชียล นะคะ ไปที่หมวดคำสั่งมือใหม่ตรงนี้จะมีหมวดหมู่อยู่ตรงนี้นะคะ หมวดหมู่ตรงนี้จะมีอยู่หลากหลายบริการหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ
ในหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ วันนี้จะเลือกเป็นหมวดหมู่ของ TikTok นะคะ เพิ่มหัวใจ TikTok นะคะ ก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ ขอเลือกเป็นตัวหมวดหมู่ธรรมดาตรงนี้แล้วกันนะคะ บริการตรงนี้นะคะ ด้านในมีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะ ก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันไปนะคะ จะเป็นการรับประกันความเร็วคุณภาพนะคะ ที่แตกต่างกันไป ขอเลือกเป็น หนึ่งสามสามศูนย์ นะคะ จะเป็นตัวนี้ค่ะ ในคำอธิบายตรงนี้นะคะ เป็นคำอธิบายของแต่ละออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ อ่านให้เข้าใจก่อนการสั่งซื้อกันไปได้เลย ส่วนลิงก์ตัวนี้นะคะ คัดลอกมันได้เลยจากโพสต์ที่การจะใช้บริการนะคะ กดเข้าไปด้านในได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ยอดเดิมอยู่ที่ สิบหก นะคะ คัดลอกลิงก์แนะนำไปวางกันได้เลย จำนวนตรงนี้นะคะ ขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ นะคะ ใส่กันไปสัก สิบห้า นะคะ ในราคาไม่ถึง หนึ่ง บาทนะคะ ใส่ไป หนึ่งร้อยยี่สิบ เลยค่ะ ในราคา สอง บาทเอง กดส่งกันไปได้เลยนะคะ ระบบก็เด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ ไปที่หน้าประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ในหน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้คือออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ ที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้ว สามารถย้อนกลับมาดูรายละเอียดของแต่ละออเดอร์กันได้เลยนะคะ ในออเดอร์นั้นๆนะคะ จะบอกรายละเอียดกันอยู่ค่ะ จะเป็นปริมาณการสั่งซื้อค่าใช้จ่ายและตัวลิงก์ที่สามารถตรวจสอบกันได้ที่หน้านี้กันเลย สถานะตอนนี้นะคะ รอระบบดำเนินการเติมยอดกันสักครู่หนึ่งนะคะ
มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินมีอยู่ สอง ช่องทางค่ะ จะเป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code กับคริปโตนะคะ สามารถเติมเงินกันไปได้เลยนะคะ บริการนะคะ ในตัวบริการตัวนี้นะคะ ทุกๆบริการเลยและทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่ในนี้กันทั้งหมดเลยค่ะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงนี้ได้เลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยนะคะ อ่านรายละเอียดให้ชัดเจนและสามารถสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้หากเพื่อนท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้กันไปได้เลยนะคะ ค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยค่ะ มาดูติดต่อแอดมินกันค่ะ ติดต่อแอดมินตรงนี้หากเพื่อนท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะนำเลขออเดอร์มาวางกันถึงได้เลยนะคะ ส่งเลขออเดอร์ได้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยค่ะ ส่งตัวกันไปได้เลยนะคะ ตอนนี้กลับไปดูที่
ตอนนี้นะคะ ยอดหัวใจ TikTok ขึ้นกันมาแล้วนะคะก็ขึ้นไวมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการนี้ กดผ่านลิงก์กันมาได้เลยนะคะ ด้านในนะคะของบริการ เค เอ็ม Social มีอีกหลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะ ลองไปเลือกดูรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ